สวัสดีครับ ผมชื่อนายมานามาน มูฮัมหมัดอาลี ชื่อเล่นชื่อดอน กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมครับ ตอนประถมผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมชนประชานิคม ที่จังหวัดชุมพรครับ พอขึ้นป ห้า ก็ขึ้นไปเรียนต่อที่กรุงเทพ โรงเรียนสุเหร่าทรายกองดิน จนจบมัธยมปีที่สามครับ หลังจากนั้นก็ไปต่อที่วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ปวช หนึ่งถึงสามครับ และกำลังต่อปวส ชั้นปีที่หนึ่งอยู่ครับ ผมเกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองห้าสี่สี่ ครับ ตอนเรียนอยู่ปวช เรียนภาคทวิภาคี พอขึ้นปวชสองก็ได้ไปฝึกงานครับ อยู่ที่บริษัทอธิตะกรุ๊ปจำกัด เข้าไปเทอมแรกก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับ ได้จับนิดๆหน่อยๆแหละครับ แต่ไม่ได้ทำอะไรมาก พอเทอมสองก็ได้ไปหัดเขียนแบบกับพี่ๆที่ทำงานครับ พี่ๆที่ทำงานก็เป็นคนที่นิสัยดี เป็นกันเองช่วยเหลือทุกอย่างครับ ผมก็ฝึกงานจนจบชั้นปวชสาม แล้วก็ได้สมัครเป็นพนักงานประจำครับ งานก็เยอะขึ้นกว่าเดิม มีความต้องมีความรับผิดชอบมากกว่าเดิมครับ ตอนนี้ก็มีรุ่นน้องเข้ามาฝึกงานที่บริษัทอธิตะกรุ๊ปครับ ก็ได้สอนงานน้อง ได้มาเขียนแบบเหมือนกัน ได้สอนทุกอย่างที่เราเคยผ่านมาครับ แต่จะไม่ได้สอนมาก เพราะว่าน้องก็เป็นผู้หญิง เลยจะไม่สอนอะไรที่มันหนักเกินไปอะไรมากนี้ ให้ค่อยค่อยๆเรียนรู้ไปครับ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหมือนกันครับ ก็อยากจะบอกว่าขอเกรดสี่นะครับ เทอมนี้ วิชานี้แหละครับ จุ๊บๆครับ รักอาจารย์